ฮัลโหล สบายดี สวัสดีครับทุกคน ฝนตกเมื่อคืนนี้เนาะ เรามื้อนี้เราต้องได้มาทำการแปลงน้ำเนาะ น้ำที่แบบใช้ในชีวิตประจำวันนะ เวลาฝนฝนตกแล้วมันมันจะมันจะเห็นให้โท โทตัน ดินหรือว่ามังหินนั่นมามาอุดตันอัน ปากท่อน่ะเราก็ เฮ็ดให้น้ำบ่ไหลเนาะก็ได้มาแปลงมาไม่บุญมา มาไว้มาไว้ มา มาไว้มาไว้ ฝนตกเมื่อคืนนี้บังแหง แห้งพิลึก น้ำขุ่นน้ำแห้งไล่ทุกคน แต่เราก็ต้องมาแปลงแปลงไว้เวลาน้ำใส่แล้วเราก็จึงเอาเข้า เอาท่ออันปอนเข้าอุงเนาะ เป็น น้ำเป็นซีโอวัลตินเลยทุกคน ได้ยินเสียงน้ำแล้วบ่ เวลาฝนตกก็ต้องได้มาแปลงตลอดเนาะแบบ น้ำเป็นสีโอวัลตินเลย ปากโพ มีปากปากวนน้ำไล่เข้าไป มีดิน ที่ดินเต็มเลย น้ำจากที่ใส่ๆคุณเลยฝนตกเมื่อคืนนี้ เราต้องต้องได้ไปแปลงพุ่นเนาะแปลงรวมพุ่นอยู่นี่แท้ กินข้าวแล้วเราต้องไปแปลง แปลงบนพอโตพุ่นมัน ไปบุญยานน้ำอ่ะ บุญยานน้ำอ่ะ นี่ ทุกคน อันนี้คือ บน บน บนโตมันเนาะเราต้องมาแกะนี่เบิ่งว่าน้ำมันไหลนี่บ่ อันนี้มันบ่ไหลนะมันมันบ่ไหล ไว้ทำการ มันจะตันอยู่บนนี้แหละ ดิน เต็มเลย อ๋อเหงื่อ แค่ออกเลย ไล่แล้วเนาะดินดินแล้วก็พวกพวกตะกอนพวกเศษใบไม้มาอุดตันบนนี้นะหูบนนี้นะ อ่ะมันจะเฮ็ดให้บนเลยว่าฟองปลดปลอดโปร่งเลย ไล่ยาวเนาะมา เดี๋ยวจะไปทำการมัดก่อนเด้อต้องได้ใส่ซ่องมือไปท้ายเบิ่งต้องได้ใส่ซ่องมือมัดก่อน เดี๋ยวไปเบิ่งมันมันมีช่องข้อต่อเนาะข้อต่อนี้แล้วก็ข้อต่อนั้นเดี๋ยวสิสิพาสม ย่างลงไปอ่าตามลำธารเลยเนาะเดี๋ยวทำการมัดก่อน <laughs> อันนี้ซีพายางไปตามลำธารเนาะมันยังมีอีกข้อต่ออีกข้อต่อหนึ่ง ข้อของจะ ต่อไล่ขั้นตอน จากน้ำที่เคยใสก็เป็นน้ำขุ่นๆ ทุกคนมีคอมเมนต์ที่อัน ที่เว้าให้พอใบบุญนะ เรื่องตัดเล็บเนาะ ว่าไปตัดให้ลิงกันยังจริงมันเอาเล็บไว้อ่ะเกาะต้นไม้เนาะ แต่ทุกคนบ่บ่เป็นห่วงพ่อใบบุญเลยเวลาใบบุญมาเกาะพ่อนะ มันจะให้ได้เล็บขวดไปพ่อใบบุญใดมันให้ได้พ่อใบบุญเจ็บใด มันอาจจะเป็น ให้ได้เป็นบาดแผลแล้วก็สามารถติดเชื้อได้เลยได้คันบ่ตัดนะ ทุกคนเป็นห่วงแต่เรื่องอ่าใบบุญสิปีนต้นไม้แล้วบ่เป็นห่วงเรื่องใบบุญที่จะมาเกาะพอเลย ทุกคนควรเข้าใจได้ <laughs> แล้วอีกอย่างใบบุญก็บ่บ่ได้แบบไปปีนต้นไม้ถึงขนาดนั้นนะ ใบบุญอยู่นำพ่อพ่อใบบุญตลอดใบบุญบ่บ่ได้ไปปีนต้นไม้ขนาดนั้นนะ <laughs> ต้องเข้าใจนำกันเด้อ ใบบุญใบบุญแบบบ่แม่นลิงป่าแล้วใบบุญมาอยู่กับคนแล้วทุกคนต้องเข้าใจ คัน คันใบบุญยังอยู่ในป่ายังเป็นลิงปีนต้นไม้กับบุคคลตัดท่านแล้วแม่นแล้วเข้าใจ <laughs> ใบบุญ ใบบุญบล็อกบล็อกบล็อก เอฟ ซี แดเข้าใจใบบุญหน่อย นะพอ พอจะต้องยาวลงไป เราจะ ต่อไปตามลำธารเนี่ยพอ จะมีข้อต่ออีกข้อต่อหนึ่งคันว่า ตัวนี้บ่ไล่เขาก็ต้องได้มาสั้นท่อเพื่อให้อันตะกอนดิน หรือว่าเศษใบไม้ยัง ออก นี่ นี่ก็เป็นอีกข้อต่อหนึ่งเนาะ มอมแมมเลยเนาะกอง จนมาเปียกทุกคน โอ้เปียกหมดเลย นี่แหละ ทุกคนอยู่ในป่าเฮาอยู่ในนี้เฮาก็ลำบากอันนี้แหละ มันบ่บ่คือกับอยู่บ้านเนาะ <laughs> คืออยู่บ้านน่ะเฮาอยากกินหยังก็ได้กินเฮาอยาก ซื้อหยังมากินก็ได้แต่อยู่ในป่ามัน มันถึงจะมีเงินมันก็ มันก็ลำบากอยู่ดี มันอีซอกซื้อหยังมากินมันก็ บ่แม่นเรื่องง่ายๆเนาะ ทุกคนคิดเบิ่งแต่ว่า บ่อนที่พ่อใบบุญนะ นี่อยู่ ขี่รถออกไปนะสี่ชั่วโมงจนจึงจะฮอดทางใหญ่ได้ทุกคนแล้วทางมันบ่ได้ว่า ลิอ่าเป็นทาง เทพื้นเป็นทางเรียบๆไปแล้วทางมันขึ้นภูลงภูขึ้นภูลงภูมันมันลำบากได้ทุกคน ต้องเขาอยู่แบบนี้เขาก็ <laughs> ชื่อว่าดีแล้วมีน้ำไม่ใสมีนะนั่นนะ เปียกมอมแมมหมดทุกคน <laughs> ใบบุญบ่เปียกบอกนะใบบุญบ่เปียกบอก อ่า บ๊ายบายทุกคน ลาไปก่อนเท่านี้ <laughs> ขอบใจทุกคนที่ติดตามเด้อฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์กดกระดิ่งให้พ่อใบบุญเด้อบ๊ายบายใบบุญมาบ๊ายบาย เอฟ ซี ก่อนไหม บ๊ายบาย บ๊ายบาย